เครื่องดื่มสมุนไพรตรีพลาตรามีบุญ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ต้องบอกว่าหลังจากเวทีประกวด Miss Universe หรือว่านางงามจักรวาลผ่านไปเนี่ยนะครับคนก็โอ้โหตีความกันไปต่างๆนานาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยของเราก็ตีความคำถามที่นางสาวไทยหรือว่า Miss Thailand Universe ของเรานั้นได้รับนะฮะ ว่ามันตอบแบบขึ้นอยู่กับการกลับบ้านได้หรือกลับบ้านไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองหรือไม่เกี่ยวกับเรื่องปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศไทยหรือไม่อย่างไรคือตีความไปกันใหญ่ย้อนให้ฟังอย่างนี้ฮะคำถามของเขาที่ถามเนี่ยเขาถามบอกว่า คุณเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของรัฐบาลนั้นสอดแนมประชาชนผ่านทางโลกออนไลน์ว่าง่ายๆ คุณเห็นว่าความเป็นส่วนตัวกับความปลอดภัยเนี่ยอันไหนสำคัญกว่ากันคือมันเป็นคำถามที่ไม่ใช่คนในประเทศไทยถกเถียงกันนะครับนี่เป็นคำถามระดับโลกที่ทุกประเทศในโลกตอนนี้ต่างถกเถียงกันว่าเอ้าตกลงแล้วเนี่ยที่ฉันใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ไม่ว่าจะใช้ประเภทไหนก็ตามเนี่ยความเป็นส่วนตัวของฉันกับความปลอดภัยที่รัฐบาลอ้างถึงว่าจำเป็นต้องเข้าถึงข้อมูลบางส่วนอันไหนมันสำคัญกว่ากันซึ่งคำตอบของคุณฟ้าใสก็ถือว่าตอบได้ดีณช่วงเวลาของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดและที่สำคัญคุณผู้ชมครับไอ้คำถามบางคำถามเนี่ยให้เวลาตอบ15วิ20วิเนี่ยบางทีมันอธิบายขยายความไม่ได้ไม่หมด มันได้ไม่ครบทุกส่วนจริงๆแต่ละส่วนนั้นแตะได้นิดๆแตะได้นิดๆแตะได้นิดๆแล้วก็ต้องนำไปสู่จุดจบที่สวยงามเรียกเสียงปรบมือเรียกคะแนนได้คุณฟ้าใสบอกว่าดิฉันเชื่อว่าทุกประเทศมีนโยบายของตัวเองที่จะทำให้ประชาชนนั้นปลอดภัยฉันเชื่อว่ามันไม่ควรมองข้ามเส้นความเป็นส่วนตัวของเราเพราะเรามีสิทธิ์ที่จะรักษาความเป็นส่วนตัวคือมีทั้งเรื่องของ privacy แล้วก็มีทั้งเรื่องของ security อยู่ในคำตอบของน้องฟ้าใสเขาทำได้ดีนะฮะแต่การรักษาความปลอดภัยมีความสำคัญมากเช่นเดียวกันดังนั้นฉันเชื่อว่าเพื่อที่จะอยู่ในสังคมที่ดีเราควรให้รัฐบาลดูข้อมูลของเราได้บางส่วนโดยหาจุดตรงกลางที่จะทำให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้แล้วก็ต้องยอมรับครับคุณผู้ชมครับว่าเวทีแต่ละเวทีนั้นเนี่ยเวลาดูการประกวดเวทีต้องดูได้ว่าเจ้าของของการประกวดเวทีนั้นน่ะเป็นใครแล้วสไตล์การตอบคำถามที่จะถูกใจคณะกรรมการเป็นอย่างไรแต่ในขณะเดียวกันเราต้องยอมรับครับคุณผู้ชมว่าประเทศอื่นๆนั้นได้คำถามที่ จะบอกว่าง่ายกว่าคำถามที่ถามน้องฟ้าใสถามว่าได้ไหมมันก็พอได้อยู่นะเราลองไปดูครับคำถามของ Miss Universe มิสเซาท์แอฟริกาถามว่าผู้นำของเราทุกวันนี้ลงมือมากพอหรือยังเกี่ยวกับเรื่อง climate change การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เป็นคำถามที่อย่างไรก็ดีก็ต้องตอบในสไตล์นี้อยู่แล้ว ยังไงก็ต้องโดนใจอยู่แล้ว มันไม่มีตัวเลือกที่แหมเลือกอีกทางนึงก็เสียเลือกอีกทางนึงก็ไม่เสียไม่มีอยู่ตัวเลือกเดียวครับ คือเรายังทำไม่ดีพอ ไม่เช่นนั้นไม่มีปัญหาอยู่แบบนี้ถูกต้องไหมฮะ อันนี้ไม่ได้พูดเข้าข้างฟ้าใสแต่กำลังจะเทียบให้ฟังว่าทำไม ไปดูกันต่อมิสเม็กซิโกโดนถามบอกว่าไม่นานมานี้หลายประเทศพบเห็นการประท้วง เขาก็ตอบว่าการประท้วงมีสิทธิ์แต่ไม่ควรจะใช้ความรุนแรง ก็เป็นคำตอบที่คลาสสิกนะฮะไปดูกันต่อมิสโคลอมเบีย ผู้หญิงหลายล้านคนยังเข้าไม่ถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพด้านการเจริญพันธุ์คำถามนี้เป็นคำถามที่ถามว่าง่ายไหมง่ายในแง่ของการตอบ แต่ทำให้ถูกใจยากเหลือเกิน เพราะมันเป็นคำตอบที่มันไม่มีมุมที่ทำให้ว้าวอ่ะต้องบอกแบบนี้นะทำให้ว้าวได้ยาก แต่เธอก็ตอบได้ดีมิสเปอร์โตริโกถามว่าผู้คนแสดงความเชื่อของตัวเองออกมา แต่ความเชื่อเหล่านี้ไม่ควรปล่อยเอาไว้และอันตราย ผู้ให้บริการโซเชียลมีเดียควรทำอย่างไร อันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับว่าทุกคนในโลกได้รับคำตอบนี้ก็ต้องตอบไปในทางเดียวกันว่าต้องมีการจัดการดูแลปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจัง คราวนี้หันมาที่ประเทศไทย ประเทศไทยเราตอนนี้ก็แบ่งเป็น2ฝัก2ฝ่ายครับนะ ฝั่งหนึ่งก็เห็นด้วยกับ Security 100% อีกฝั่งหนึ่งก็เห็นด้วยกับ Privacy 100% เราดูเอาตัวแทนหน่อยละกัน คุณช่อพรรณิกาวานิชตอบแน่นอนเราก็เดาได้ว่าเธอต้องตอบแบบนี้นะเรื่องนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะ ความมั่นคงในชีวิตประชาชนย่อมสำคัญที่สุด ไม่เห็นด้วยกับการแทรกแซงเลยสักเปอร์เซ็นต์เดียวจากภาครัฐ นะเธอไม่เห็นด้วยครับ หากรัฐล้มเหลวในเรื่องนี้ย่อมหมายความว่าล้มเหลวในการปกครองคุ้มครองประชาชน คราวนี้ไปดูฝั่งภาครัฐคือรัฐมนตรี DE ดิจิทัลเนี่ยบอกว่าตอนนี้มีเส้นบางๆ ที่แบ่งระหว่างสิทธิส่วนบุคคลกับความมั่นคง เนื่องจากโซเชียลมีเดียแล้วอะไรที่เป็นออนไลน์ทั้งหลายมันเข้ามาโดยเร็ว และไม่มีอะไรกรอง ในประเทศไทยก็เลยต้องจัดการกฎหมายบางอย่างเข้ามา เพื่อที่จะให้เข้าไปสอดส่องดูแล ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนกับข้อมูลที่เกิดขึ้นบนโซเชียลมีเดียก็เป็นคำตอบที่ทั้งสองฝั่งนั้น อธิบายมา แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ ขนาดคำถามนี้โยนไปให้ประธานาธิบดีบารักโอบามาตอบ คุณบารักโอบามายังตอบเลยบอกว่า privacy 50% security 50% ไม่มีทางที่จะให้ทางไหนได้เลย 100% สรุปเลยครับ ไม่เกี่ยวกับการกลับบ้านอะไรทั้งนั้นน่ะบอกได้เลยว่าคำถามที่นางงามตัวแทนของไทยนั้นโดนถามเป็นคำถามที่ยากอย่างยิ่ง และเธอทำได้ดีแล้ว คุณผู้ชมครับ มันเครียดเกินไปใช่ไหมฮะ คราวนี้ผมขอหน่อยเถอะ อยากจะให้ดูคำถามของนางงาม เป็นคำถามของนางงามจากเวทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะฮะ ว่าเธอจะตอบว่าอะไร การประกวด Miss ACDC ปี 2012 ครับคำถามคือ ในที่สุดเราก็มีที่หยัดยืน สลัดทิ้งโลกขมขื่นที่ล้าหลัง มาร่วมยาตราทัพรักเสรีมีพลัง จุดไฟหวังสร้างโลกใหม่ให้โสภีคำถามคือสิ่งมหัศจรรย์ทั้ง 3 อย่างที่จะทำให้บทกวีนี้เป็นจริงขึ้นมาได้ คืออะไร งงไหมฮะ ไปดูนางงามตอบครับ
น้อยเชื่อว่าเกินครึ่งในฮอนี้ งง แต่ว่าข้าน้อยก็จะตอบตามสมองที่ข้าน้อย เท่าที่สมองข้าน้อยมีสามสิ่งอัศจรรย์บนโลก ที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไป ข้าน้อยขอเลือกพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเฮามีธรรมในใจเฮาก็จะดัน together นำกัน
อันนี้เป็นเวทีประกวดตลกตลกนะฮะ เอามาทิ้งท้ายให้คุณผู้ชมดูกัน อย่าคิดมากครับบางทีมงกุฎไม่สำคัญหรอกเท่ากับการได้ใจคนไทยด้วยกันเอง นี่คือจั๊ดซัดทุกความจริงในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ผมจั๊ดธีมะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องวัน 31 จะได้ทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง กับข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ